สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะช่วงนี้เนาะหลายคนก็ถามว่า ตุงอ้นเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะคะอยากให้น้องฝนเนี่ยได้ถ่ายให้ชมนะคะเดี๋ยววันเช้านี้ค่ะน้องฝนก็จะอัปเดตให้ดูนะคะว่าตัวอ้นเป็นยังไงบ้างแล้วแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยจะน่ารักขนาดไหนแล้วก็น้องฝนบอกเลยว่ามีสมาชิกเพิ่มมาด้วยนะคะทุกคนแถมช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยนะช่วงนี้บนดอยฝนตกทั่วทั่วเลยค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอ้นของเรากันนะคะว่าจะน่ารักขนาดไหนค่ะนี่ก็จะเป็นที่เลี้ยงอ้นของเรานะคะเนาะบางคนก็คิดถึงน้องอ้นใช่ไหมนี่นะคะยาอยู่ค่ะทุกคนน้องน่ารักมากอันนี้อันนี้ค่ะที่แล้วที่น้องฝนถ่ายให้ชมล่าสุดนะคะเนาะนู่นน่ะก็คือตัวนี้น้อยอยู่ประมาณนี้นะคะตอนนี้เริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะคะนี่จะเป็นตัวผู้ค่ะเริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะน้องน่ารักมากแล้วก็เดี๋ยวจะพาชมตัวที่กำลังคลอดออกมาใหม่นะคะได้สองตัวชุดนี้เดี๋ยวดูบ่อนู้น เป็นบ่อนู้นบ่อตรงกลาง อันนี้ได้ สองตัวนะคะแต่นี่ไง แม่เขาแอบแอบอยู่อย่าหัวลูกนะคะอย่าไม่ให้เราจับอะไรนะน้องยังไม่ลืมตาเลยนะทุกคนอันนี้ น้องแบบอันนี้อยู่ ได้อ่าไม่กี่สัปดาห์นะคะตัวนี้น้อยอยู่เนาะอันนี้ได้อันนี้เนี่ยอ่าคลอดลูกของปีนี้นี่ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะชุดแรกที่ได้สองตัวนะคะแล้วยังมีอีกหลายตัวเลยแล้วตอนนี้ก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณหกเจ็ดตัวนะคะเนาะมันไม่ค่อยเหลือเยอะแล้วทุกคนอันนี้หมดแล้ว ปล่อยหมดแล้วค่ะน้องฝนจะไม่เก็บไว้เยอะนะคะเก็บไว้แค่อ่าเอาทำพานอะไรอย่างเนี้ยเพราะว่าที่เลี้ยงของเราอ่ะมันไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะคะแต่ละตัวคือไม่กัดนะคะสามารถอุ้มเล่นได้อะไรได้อาหารก็เลี้ยงง่ายนะคะเนาะอาหารก็คือจะเป็นอ้อยแล้วก็มีอาหารหมูแล้วก็ เราจะเสริมอะไรต่างๆก็ให้น้องกินผัดอะไรอย่างนี้ก็กินอยู่นะคะสีสวยอุ้มได้ขนมันจะแบบนุ่มๆอะไรประมาณเนี้ยเหมือนคล้ายๆหนูเลยอะหนูแต่มันจะใหญ่กว่าหนูนิดนึงแล้วนุ่มๆนะคะ น่ารักมากเป็นยังไงหายคิดถึงกันหรือยังคะหลายคนคิดถึงมากเลยนะเนี่ยนี่ เหมือนนี้น่ารักมาก นี่เนี่ยมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมนะคะหลายคนบอกคิดถึงน้องหมูอ้วนอะไรแบบเนี้ยที่ว่าไม่เหลือแล้วปล่อยหมดแล้วอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะน้องฝนก็อย่าเลี้ยงไว้อยู่ค่ะก็เลี้ยงไว้ไปเรื่อยๆนะคะให้พี่ๆคนที่ขึ้นมาเที่ยวบ้านน้องฝนเนี่ยมาชมมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้กับน้องได้นะคะเนี่ยเห็นไหมน่ารักสีขุ่นๆจะประมาณนี้เลยทุกคนเช้านี้ก็ลาไปด้วยบรรยากาศดีๆบ้านเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย